สวัสดีครับ ตาสุคีรีนะครับ เที่ยวมาเลเซียนะครับ เป็นตอนที่ 14 แล้วนะครับ ตอนที่ 14 นี้ก็เป็นตอนที่ว่าด้วยเรื่องของ สถานที่ทางศาสนาหรือความเชื่อนะครับ ที่แรกที่เราไปนี่ก็เป็นอันนี้ศาลเทพเจ้าหนุมานนะครับ ซึ่งก็เป็นที่เคารพนับถือของชาวมาเลเซียนะครับ ก็สร้างไว้สวยงามนะครับ ข้างในก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็มีสารพัดนะครับ อันนี้เป็นพญาอินทรีเป็นน้ำเป็นคลองอยู่บริเวณใกล้ๆ ซึ่ง น้ำนะครับ บอกตรงๆว่าไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ บริเวณข้างๆก็มีนกพิราบนะครับ นกพิราบเยอะมากก็จะมาหาอาหารนะครับ จากที่นักท่องเที่ยวให้ แล้วก็จะไปบินเกาะอยู่ ตามกิ่งต้นไม้นะครับ บริเวณหนองน้ำตรงนี้นะครับ ซึ่งมีนกพิราบจำนวนมากนะครับ ถ้าไม่สังเกตได้ดีนะครับ ก็ จะไม่รู้ ผมเดินเข้าไปอยู่ข้างใต้ ตั้งนานนะครับ ถึงเห็นว่าโอ้พอเงยหน้าขึ้นไปบนต้นไม้ เป็นนกทั้งนั้นเลยนะครับดีไม่ถ่ายมูลมาโดนศีรษะนะครับ ก็ เมื่อมีนกมากก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่ ก็จะมีกลิ่นนิดนึงในบริเวณนี้ นกทั้งนั้นเลยนะครับ บนต้นไม้ ซึ่งที่นี่ก็ไม่มีใครทำร้ายนะครับ เมื่อไม่มีใครทำร้ายนกก็จะ มาอยู่กันเป็นจำนวนมาก เดินต่อไปนะครับ ข้างบนนั้นไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ถ่าย เห็นเป็นภาพคนเล็กๆเลยนะครับ ด้านหน้าก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นนะครับ เหมือนลักษณะคล้ายๆกับศาลเจ้าของคนจีนนะครับ ซึ่งก็มีผู้คนนะครับเข้าไปไหว้สักการะเยอะมากนะครับอันนี้ก็ ดูสถานที่ต่างๆแล้วก็จะ เดินทางกลับนะครับ ผมก็เช่นกันก็จะเดินทางออกจากที่แห่งนี้นะครับ ไปขณะนั้นก็ เจอสิ่งนี้ครับเป็นหางนกยูงนะครับผมไม่ได้ถามนะครับว่าราคาเท่าไหร่คงจะคุยกัน ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่ก็ถ่ายภาพ เก็บภาพสวยๆของหางนกยูงเอามาฝากทุกท่านเลยนะครับ